สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า อ่า คุณดิมนะฮะ ก็มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งกับ qjung หนึ่งสองสี่ กับ จี ที เอ Online part ที่สี่นะครับ ซึ่งห่างหายไปนานพอสมควรกับโปรเจกต์นี้นะครับ เพราะว่าผมไม่ว่างนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณดิมเหมือนเดิมนะครับ อ่า
อ๋อสวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิว ตัวโรสก้าตัวใหม่ไม่ใช่นะ
เออโรสกาเออเขามี channel ของตัวเองแล้วนะครับ ใครถ้าใครที่ยังไม่รู้นะ เดี๋ยวผมใส่ไว้ใน description ให้นะฮะ
อ่า
อ่า
ไปดูกันเล่นได้ทุกเวลานะฮะเวลาเบื่อเบื่อแน่นอนคลิปผมไม่ทำให้คุณเบื่อหรอกแค่กด
ครับผม
dislike แค่นั้นเอง แค่ทำให้พวกคุณกด dislike แค่นั้นเองโอเคครับ
ครับผม ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะ ซึ่งผมได้เปลี่ยนเซิร์ฟ เอ่อ ไปแล้วนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่กับ เซิร์ฟสตันเหมือนเดิม แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนิดหน่อยนะครับ อ่ะ
ใช่ครับแต่เซิร์ฟนี้มีข้อดีอยู่ที่ว่าเราสามารถ อะไรนะ เลือก map ต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็น map แข่งรถจัมป์วอลปืน
ครับผม
minigun อะไรต่างๆนะ
ซึ่งเราก็สามารถเลือกอาวุธได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราสามารถเลือกอาวุธได้ด้วยไม่ไม่มีกระทั่งจนระเบิดยันกบนะฮะ
นี่ครับระเบิด
ไม้ก็ยังมี
ผมสาธิตให้คุณดูครับ
โอเคครับอืมชิบหายอะไรอี โอ้ย
สาธิตครับสาธิต
ไอ้คุยโอ้
<laughs>
ย
โอเค นี่คือการสาธิตนะครับ เลือดผมเหลือนิดเดียว
เฮ้ยผมเฮ้ยคุณคุณผมอยากผมอยากฝากของอ่ะ
โอเค ฝากของครับ
เออผมขอฝากลูกกระสุนหน่อย
ไม่โดน <laughs> อ้าวเหี้ย
นะขอบคุณที่ฝากลูกกระสุนให้นะ
โดนเลยครับ โอเคครับ เอ่อ ถ้าใครรู้จักกับ คนที่ชื่ออั๋นแบ็คทีนะครับ ซึ่ง เขาเป็นรุ่นน้องของผมนะครับ เขาได้ถ่าย จี ที เอ ออนไลน์เนี่ย ใน channel เขา เดี๋ยวผมจะให้ channel เขาไปแล้วกัน
ครับเหตุเกิดเมื่อเราแย่งหนังสือโป๊กันนะจำไว้
มันก็มี ใช่ เออ ใช่ใช่ เราแย่งหนังสือโป๊กันนะฮะ ซึ่งเราอัดไปตอนเมื่อ ก่อนปีใหม่ครับ
ใช่ช่วงนั้นก็หลั่นล้ากันทีเดียวนะไม่ว่าจะไปหมูกระทะตีหลีเก็บเวล ลงดันบวกของเอยอะไรเอย
ใช่ฮะ ก็ เอ่อ เมื่อกี้พูดว่าลืม ครับ ไม่เป็นไร
ฟับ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 
ไปที่อื่นบ้างนะครับ
ฟับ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 โอ้ฟับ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 ว้า
<laughs> อ๋อนึกออกแล้วครับ
เฮีย
ยิง ไอ ดี เอ็ม ที นึกออกเลย <laughs> ก็
เชี่ย
ก็คือว่าไอ้เซิร์ฟของอันแบ็กทีนะครับ เขา ก็เล่นเซิร์ฟนี้แหละครับ อืม ประมาณนั้นแหละ
พูดเขายังเป็นแอดมินว่างั้น
ใช่ใช่ โอเคเราไปที่อื่นบ้าง
เขาไม่ได้เป็นแอด แต่เขาเป็นวี
ที่อื่นที่อื่น
ไอ พี
อ่า
วันนี้เราจะไปดัมรถกันนะ
ครับดำรถ
ดัมรถอุ้ยเครื่องบินใครอ่ะ
เฮ้ย เราไปจำ เฮ้ย แหลกว่ะ เดี๋ยวขอไปจำแล้วกัน โอ้ยชิบหายอ๋อ
ไม่เป็นไรหรอกเหลือให้น้อยเอง
อ๋อ
วันนี้ผมจะมาพูดสุพรรณกันนะฮะ
ครับผม เดี๋ยวเราวาร์ปไปก่อนนะครับ
เรา
วิธีวาร์ปก็กด
ตามไปที่นะฮะ
เทเลสนะครับอ่ะ เอาอะไรดีวะ
ฟับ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 
เอานี่ดีกว่า fun map แล้วก็ drop นะ
คิวคะเริ่มหน่อยดีคะ
ครับ
ไปไหนครับ
ไป กดไอ้นี่ครับ
รู้ครับไปไหนต่อจำจำไงต่อ
จัมนะ เอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่จัมไม่ใช่จัมกดตัว F นะครับ fun map ตัว สีเหลือง
What the fuck อ๋อเอ๊ะ อ๋อโอเคครับแล้วไงต่อ
แล้วก็ เอ่ออันที่สองเออ
โอเคครับ
แหวง
มาแล้วนะฮะ เอ้ยเอ้ยผมอยากฝากของอ่ะผมอยากฝากของ
ไม่เอาแล้วครับผมไม่ฝากครับ
เฮ้ยฝากหน่อยอ่ะ
ไม่ทันนะครับ
เหี้ย
อันนี้ก็คือแมป ให้เรากระโดดลงไปข้างล่างนะครับซึ่งเซิร์ฟนี้บอกได้เลยว่าดีมากใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโดดก่อนโดด จึ๊บจึ๊บ
เอาเลยเปล่าครับ
จึ๊บโอเคครับ
ไปเลยนะ
เออไปเลยครับ ผมจะเป็นมาสคอตหน้ารถคุณเองนะฮะ
โอเคครับ มาก่อนหน้ารถกูเนี่ย
ใช่ครับ ยึดชื่อมัน
ไอ้เหี้ย
ก็โอ้ยังเอ้ยยังติดอยู่โอ้ยังติดเอ้ยเย็ด เอ้ยยังติดอยู่เอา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 ล้มไอ้รอด้วย
โอ้โอ้โอ้
รอด้วย
อ่าพลิกรถนะครับ
รอด้วย
ไอ้เหี้ยล่วง
เชี่ย ไปแล้วไปด้วย
อันนี้ก็จะเหมือนกับ ชักโครกนะครับ
เจซับอุบาทเลย
มันจะเหมือนกับชักโครกนะครับ เออคุณเดอะซินครับ
ครับ
อยู่ไหนครับ
กำลังไปหาครับใจเย็นครับ
บางคนอาจจะงงว่าเดอะซินมายังไงนะเขาใช้โปรนะครับ
อยู่ไหน เชี่ย มันไม่ใช่ไมค์ครับซะหน่อยถึงจะโปรได้
เรา ครับผม
อ้าวบอกไปแล้วด้วย โอเคครับ
อันนี้ คือแบบไอ้นี่นะครับให้เรา drop ลงมาเรื่อยๆ
แบบโถส้วม
เปลี่ยนมุมมอง <laughs> ผมโคตรเท่เลยอ่ะ เย้ สไลด์ลงมาแล้ว
กูลง
นี่ไง
นี่
เออ คุณตามมาดิครับ
กำลังตามไปครับใจเย็นครับ เอ่อไปแล้วครับคุณคิวครับ
เย้
คุณคุณกรุณารออยู่ที่นั่นได้ไหมครับผมกำลังลงไป
ผมกำลังล่วงอยู่ครับมันไหลอยู่ตลอด
นะเปรียบเสมือนตัวเองดันเป็นขี้นะแล้วลงโถชักโครกอะไรจินตนาการประมาณนั้นนะฮะ
นะครับ
ต้องคิดมากนะว่าตัวเองเป็นขี้นะไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดมากผมยังไม่พูดเลยว่าคุณเป็นขี้นะ
ครับผมแต่คุณได้พูดไปแล้วนะ
อ้าวเหรอกูไม่ได้พูด ยังนี่คิวชอบใส่ร้ายผมนะผมยังไม่พูดเลยว่าผมว่าคุณเป็นขี้นะ
อ๋อ ครับผม ผมจะพอจะทำใจได้ครับ
<laughs> อ๋อโอเคครับ
ตอนนี้ผมก็ได้ลงมาถึงพื้นแล้วนะครับ
ถึงพื้นเลยเหรอครับ
ครับผมไอ้เหี้ยเฟล
เป็นไรครับกินปลามากไปเหรอ
ไม่ยอมครับ เออ เฮ้ย
อ่าไม่ตบมุกเลยนะครับคุณชิ อ้าวชิบหายค้าง
ผมตบไม่เป็นครับ
<laughs> กดเลขสองทีมีค้างเลยว่ะ
เฮ้ยผมรู้แล้ว ไปไหน
ไปไหนครับ
ทำแบบเมื่อวานไงครับ เมื่อวานนี้ผมซ้อมกับคุณดีมไปแล้วครับ ไอ้ จี ที เอ เนี่ย
หืมครับ
จำได้ไหมครับ วันนั้นที่คุณติดตามผม
อ๋อที่ผมไล่ฆ่าคุณนะนะ
ใช่ครับ
เสร็จแล้วเวลาผมจับคุณเสร็จแล้วผมผมขอบัตรทรูมันนี่สักสองร้อยคุณก็ให้ผมใช่ปะเออ
ไม่ใช่ครับ
ค้างกูอยู่นี่สองร้อยเอามา
เหี้ย
เอ้ยอย่าลืมอย่าแกล้งลืมสิ
โอ้ยโอ้ยแหลกแหลก
สองร้อยกูว่า
ไม่รู้
กูจะไปเติมเกมกูไม่ได้ติดเกมเลยนะเนี่ยกูแค่อยากสนับสนุนค่ายเขาเฉย
เออ อันนั้นก็เรื่องของคุณนะครับ โอเค คุณวาร์ปมา เอส เอฟ ครับ
ๆ เอส เอฟ จะไฟเหรอครับ
ครับจะไฟครับ ทุย
เอส เอฟ มาแล้วครับพร้อมเรืออันใหญ่
โอ้แหลกชิบหายเลย มีคนยิงผมด้วย
ดีใจด้วยครับเขายิงคุณ
ผมรอข้างนอกแล้วกันนะครับ มันแหลก
คุณสีอะไรครับ
ผมสี สีเขียว
อ๋อผมสีดำไม่ใช่เหรอครับ
คุณสีฟ้า
คุณผมสีดำไม่ใช่เหรอ
อืม เฉีย
คุณไม่คุณต่างประเทศหรือไงหรือคุณไปย้อมมา
อ๋อ ผม ผม ผมสีทอง
อ๋อสีทองเยสมึงชาวอะไรอ่ะ
เทาล็อก
ชาวล็อกด้วยโอ้โห
อ๋อ กูล็อก
แล้วแล้วมันเปิดออกไหมเนี่ยมีกุญแจป่ะเดี๋ยวเอาเราไขให้
นี่นี่ ไม่ มี
อยู่ไหนวะ
ออกมาข้างนอกแล้ว เร็ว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 
สีฟ้าเหรอ
สีเขียว
นี่ไม่เจอ เอส เอฟ นี่กูมาถูกเปล่าวะ
นั่นแหละถูกแล้ว กูยังเห็นมึงเลย มึงขับตามมาถนนมา
เอ๊ะอยู่ไหนวะ
นี่ไง
เอ๊ะมึงเห็นกูป่ะเนี่ย
เห็น
กูทำอะไรอยู่
มันกำลังขับรถอยู่
บ้า เฮ้ย
มันวิ่งมา
มันเจอแล้ววะ
ตามถนนมา
แป๊บนึงนะฮะ แบบ
เพราะว่ามันแหลกนะครับ ตอนนี้ก็ยังแหลกอยู่ เครื่องผมยังกากอยู่เลยนะ หนึ่งปีผ่านไปไม่ไม่มีที่อะไรดีขึ้นเลย
ใช่แทนที่ซื้อเครื่องใหม่
ไม่ซื้อครับ ผมพอเพียง
แย่ โอ้ยพลาด
ชิบหาย
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ขอขี่ด้วย
สำหรับสำหรับใน จี ที เอ นะผมเก่งมอเตอร์ไซค์ที่สุดแล้ว
อ๋อ เอาขี้โม้นะฮะ
คือมอเตอร์ไซค์ที่ผมใช่ผมขี้โม้แหละมอเตอร์ไซค์ที่ผมขับ
เฮ้ยเดี๋ยวขอลงเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ขอลงก่อน ลงก่อนแป๊บนึง เอาปืน เอาปืน ลงไงวะ อ๋อ เย้
อ๋ออ่าซิ่งไปครับ
โอเคครับ ไปเลยครับ
นะใน จี ที เอ เนี่ยมี map หนึ่งฮะหรือมี quest หนึ่งที่เราต้องไล่ล่าคนที่ขับรถใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขับรถไอ้พวก อะไรนะเขาเรียกว่าส่งยาส่งฟินอะไรพวกนี้นะฮะ ผมนี่ใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีจัดการพวกเขาได้หมดเลยครับเท่ไหมครับ
ครับ ก็ขี้โม้นะฮะ
ที่โมนะผมผมไม่สผมไม่ได้กดสูตรเลยนะแต่มันมี อาร์ พี จี ลูกหนึ่งติดตามอ่ะโอ้สุดยอดอ่ะผมไปเก็บแถวหลังบ้านจีทีเจมาก็ไม่รู้มันติดได้ไงนะฮะ
ครับ เราก็ฟังเขาพากไปนะ
ผมไม่ได้ขี้โม้เลยนะ เออนะฮะเฮ้ยโอ้โหโอ้เบรกไม่ทันโอ้โหเบรกไม่ทันอ้าว
เจ็ดอ้าวไอ้เหี้ยคนขับหาย
เฮ้ยกูอยู่นี่
เฮ้ย
กูอยู่นี่
มาตามเร็ว
เอ้ย พอดีผมควบคุมด้วยคีย์บอร์ดนะเมาส์ไม่ได้ควบคุมเลย เมาส์นี่ทิศทางโดยเฉพาะนะฮะส่วนคีย์บอร์ดนี่อัตราความเร็วของผม
อ้าวไอ้เหี้ยกูร่วง
เอาสัตว์
พอแล้วครับเดี๋ยวเราขับคนละคันเลยดีกว่า
อ๋อจะไล่ล่าไหมครับเฮ้ยฟุตโลดาพลาดไม่โดนอีกแล้ว
เหี้ย เอานี่แล้วกันเนี่ยรถในตำนาน
เยเช่รถอีแตน
รถที่แต่เหี้ย
อีแตนอีแตนอีแตนอ้าทับหัวทับหัว มามาไล่จับกันไหมครับคุณคิวครับ
มาไล่จับกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
โอเค เมื่อวันเมื่อวันที่แล้วผมได้ตามคนไปทุกที่ทุกทุกสถานเลยนะคือผม
ครับผม
คือผมเป็นนาซีนะไม่ต้องคิดมาก
มาสิ
อืม
เฮ้ย
มึงตบมุกกูอีกเชี่ย งอนแล้วไม่ตบมุกกู โว้ย มึง ให้กูไล่เหรอ อ๋อมึงไล่
กูไล่
ได้ได้มึง แพ้กูแน่แต่รู้ป่ะเฟสให้ไล่ล่าคนนะกูเคยโดนล่ามาแล้วครั้งหนึ่งโดยตำรวจรู้ป่ะกี่ดาวรู้ป่ะกี่ดาว
เจ็ดดาว
เออเจ็ดดาวทหารทหงนี่กูผ่านมาหมดแล้วโอ้โห
เจ็ดดาวมีในโลกนี้ด้วย
อะเออมั้งนะ เจ็ดดาวนี่ไงโรงแรมเจ็ดดาวมึงไม่เคยเจอหรอไอสัตว์โอ้
มีเขามีแต่โรงแรมห้าดาว
เอาเหรอเอ้ยนั่นโรงแรมระดับกลางนี่เจ็ดดาวไก่เว้ยโรงแรมระดับสุดยอด
อ๋อเจ็ดดาวนี่สำหรับคุณใช่ไหม
นะสำหรับผมโดยเฉพาะไก่เจ็ดดาวนะรู้จักเปล่าไก่เจ็ดดาวห้าดาวมันไก่เกิน
ไม่รู้
นี่
ไม่รู้จักครับ
ดาวโดยเฉพาะนะฮะ อ่าตอนนี้เราก็มาอยู่เส้นทางนี้แล้วครับ ตอนนี้คิวจะหาเราไม่เจอฮะเมื่อเราเข้าร้านนี้นะฮะ
ผมว่าผมหาเจอ
เฮ้ย โอเคมึงรอดูนะฮะ ดูโปร
ตอนนี้ผมกำลังขับรถอยู่ครับ
ขับรถอะไรอีแตนชัดๆเบอร์
เป็นรถที่ หาได้ยากมากใน จี ที เอ ครับ
อุ๊กู กูออกจากบ้านมากูก็เจอแล้วไอ้ควายไกลว่ะ
เกลียดรถอย่างเงี้ยเนี่ยจะเจอได้ง่าย
เออโอ้กูแค่กดอะไรสองสามตัวแม่งก็โผล่มาแล้วแม่งอยู่ๆก็มีตกมาจากฟ้าเทวดาประทานมาให้รู้จักเหรอ
ๆเจอแล้วครับ
โอ้ยดับหน้าคุณเลย
ไม่ได้ใช้โปรด้วย
ไอ้เหี้ย
ตามแบบสดๆเลยเนี่ย
เออไป ได้ครับถ้าคุณคุณคุณเซียน จี ที เอ ใช่ไหมแต่ผมเซียน Minecraft นะ
ครับผมเจม จี ที เอ ครับ
เปิดมานี่ผมนี่ชุดไก่นะชุดไม้นะผ่านไปหนึ่งนาทีแค่นั้น diamond เต็มตัวนะ
เขาใช้โปรนะครับในที่นี้เขาคนอื่นอาจจะรู้แล้ว
ไหนไม่โป
มึงโปรเฮีย
ผมไม่โปเลยโธ่อย่ามั่ว
โอเคครับ
ตอนนี้เราก็รอ
ก็
ดูอยู่นะ
การทัวร์เซิร์ฟนะฮะก็ จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราก็หาคุณดีมไม่เจอแล้ว
เห็นไหมครับเขาก็หาผมไม่เจอแล้วนะ นี่ครับตำนานของ จี ที เอ ได้จบลงหรือไม่มาติดตามชมกันต่อไปนะ
ครับผมก็ ผลงานนะฮะผลงานตอนนี้ กำลังทำไอ้นี่อยู่ครับไอ้ จี ที เอ สามนะฮะ ติดตามดูกันด้วยนะฮะกับคุณ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
คิวจัง
ผมกำลังจะบอกว่าเออใช่ใช่ตัวผมอะ ทำ จี ที เอ สาม แต่ว่าคุณดีมทำไอ้นี่โลซาก้า
ไม่ครับผมจะทำพวกเกมออนไลน์โดยเฉพาะเฉพาะที่ผมเล็งไว้เท่านั้นนะฮะแค่นั้นครับ
อ๋อ
คือผมไม่ทำโดยเฉพาะผมจะทำด้วยพวกเกมออนไลน์ตอนนี้กำลังเมเล็งเมเปิลสองไว้อยู่ฮะ
ผม
เล็งเปิลสองคือข่าวออกมาแล้วนะว่ามันจะมาเดือนสองสามเดือน ช่วง เมษามั้งนะฮะไม่ไม่กันยาละกันยานี่เกินไป โอเคฮะโดยตัวเกมจะเปิดเป็นเป็น
ยันเลย
Open Beta ก่อนนะฮะหรือเปล่าวะ เดี๋ยวค่อยโค้ด
Open Beta
ใช่เดี๋ยวค่อยโค้ด เฮ้ยอืมส่งไก่อืมเฮ้ยสวัสดีครับอืมไก่ไหมครับ
โอเคฮะ โอเค
ผมกำลังไปส่งอยู่พอดีเลยนะ เออไม่ทราบว่าคุณมาหาใครเหรอครับโอ้
มาหาไก่
อืมอาจจะ หาไก่ด้วยนะ
เอาค้างเลยเฮีย
โอ้
ที่ไหว
สยดนะบ๊ายบาย
เว้ย ขยับไม่ได้
นี่นะคือ
เราต้องกด คิว นะครับ
คนที่ คือคนโอ้ยเชี่ย <laughs> อะไรวะแต่ก่อนมึงอ๋อต้องหยุกล้อเฟลเลย
ตาย โอเคครับก็ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเฮ้ยคุณดีมครับ
ครับ
มาที่ แอล วี หน่อยเอ้ยไม่เอาไม่เอา เอส เค อาร์ ครับ
อะ
เอส เค อาร์
ย่อมาจากอะไรวะ คุณคุณ
เอาเหอะ เออนั่นแหละ โอเคครับเดี๋ยวเราปิดรายการแค่นี้ก่อน
เร็วจุง
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ฟับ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 
ครับเดี๋ยวเจอกันใน part ห้า นะครับอย่าลืมนะครับกับ channel คุณดีมนะฮะเดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ใน description นะครับใช่ไหมครับ
อืมครับสำหรับอืมค่าอะไรกูเนี่ยสำหรับใครต้องเอ้ยใครอยากติดตามซับเอ้ยใครอยาก subscribe ก็เออนะ
ครับผมเขาก็จะ
กดติดตาม
หมั่นทำคลิปเรื่อยๆนะครับ คุณดีม
ใช่ครับ
เขากำลังฝึกหัดอยู่
ขยันขยัน ใช่ครับขยันขยันหน่อยนะคุณเนี่ยชอบออนตอนดึกๆเป็นไรไม่รู้ ชอบออนตอนดึกๆให้กูรอยันเช้า
นะครับ ก็
เชี่ย
เดี๋ยวผมจะ ใส่ชื่อ channel ของ คุณดีมไว้ แล้วก็
อ่ะ
อ่านเวกที อ่านเวกทีนี่จะ หาให้ดีป่าวะ
แล้วแต่คุณเลยครับคือ แล้วแต่ส่งเสริม channel เขาก็ดีนะ เออจะว่าไปเนี่ยคุณเด็กๆเออหลานๆพี่ๆเขาก็ปิดเทอมกันแล้วนี่หว่า
นะครับ ใช่ครับ ตรงนี้เป็นช่วงปิดเทอม แล้วก็ใกล้จะสงกรานต์อีกแล้ว
ใช่ครับสงกรานต์นี้คุณจะไปไหนครับคุณคิวครับ
ไปเข้าค่ายนะครับผม
อืมค่ายอะไร อย่าบอกค่าย
ผมไปเข้าค่ายสักที่นึงครับ ไม่บอกว่าที่ไหน อ่า
อ๋อแสดงว่า เข้าเข้าค่ายกามชายล้วนสินะครับ
ใช่ครับ
เชี่ย ไปไปถึงไปถึงเอ้ยสมมุติว่าคุณเข้าค่ายคอมพิวเตอร์แล้วกันนะไปถึงที่นั่นว่าเอ้ย
อ้าว คุณบอกทำไมอะโถ่เอ้ย
บัดดี้ เฮียผมไม่ได้บอกเลยผมแค่สมมุติ
อ่า โอเคครับ
ไปถึงที่นั่นนะมีครูต้อนรับมาสวัสดีตึกเนี้ยทุกคนวันนี้ผมจะมาสั่งม็อบ
ข่วย กูไม่อยากนึกถึงแม่งเลยฮะ
<laughs> จบ โอเค
โอเคพอแล้วครับ ก็เดี๋ยวก่อนจากนะครับ ผมมี เขียน ก่อนจากกันนะครับ ผมมีทริปดีๆหนึ่งทริป เอ่อ เวลา เวลาเราเดินยิงนะครับ มันจะช้าใช่ไหมครับ ผมมีวิธีครับ มันเป็นวิธีการบั๊กของ จี ที เอ นะฮะ ซึ่งวิธีทำนั้นก็คือกด C ครับ มันจะนั่งอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็กดเดินไปสักพักหนึ่งนะฮะ แล้วก็เราก็นับในใจ หนึ่ง สอง สาม กด spacebar ขึ้นพร้อมกับกดคลิกขวา
มึงนับในใจตรงไหนวะมึงพูดออกมาเลยไม่ได้นับในใจ
ไอ้เหี้ยโหไอ้สัส คุย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ผู้ชมงงครับผู้ชมงง
อ๋อผมชั่วโมง ไอ้ดีมนะฮะ ไปกด dislike แม่งเลยครับ นะครับ
ไม่
ก็วิธีเอาใหม่นะครับ
รถ
ก็คือกด กดตัว C แบบเมื่อกี้นะ เดี๋ยวแป๊บนึง
คุณไม่มาที่
ไป
ไอ เอส เค อาร์ นะครับผมคิดถึง
ครับผม ก็คือกดตัว C แล้วก็กด Space Bar พร้อมกับกดคลิกขวา อย่างนี้นะครับ มันจะเป็นการวิ่ง การวิ่งแบบนี้ฮะ มันจะทำให้ยิงได้ด้วย เป็นการบั๊กอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ความรู้นะครับ นะครับ ไม่ใช่นะจ๊บ อ่า
คิวคิวคิว
นี่ครับ ความรู้ ใช้ได้กับทุกปืน ยกเว้นปืนพกมั้ง อ่า แล้วก็ไอ้พวกอาวุธระยะประชิดใช้ไม่ได้
ไอ้นี่
ครับ เอาคุณดีมไปไหนแล้ว
เอื้อ มามาบินกันไหมคิว
เอาพอแล้วครับ โอเค เดี๋ยวปิด ปิดรายการก่อน
โอเคครับ
คุณมาเดี๋ยวครับ เอสเคอาร์
ฝันดีครับทุกคนนะฮะฝันเปียกทุกคนนะฮะ
ครับผม
ฝันเปียกฝัน
เดี๋ยว
สำหรับผู้หญิงนี่อะไรดีวะ
ไม่ต้องหรอก โอเค ไปแล้วครับ บาย เดี๋ยวเจอกัน ไอ้เหี้ย
เจอกันใน part หน้านะติดตามชมกันด้วยว่าเราจะมาทำอะไรกินเกียร์อะไรต่อกับ จี ที เอ San Andreas Online กันนะฮะ
ครับผม part ห้านะครับ โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สโยนาระเอ้ยไม่ใช่ตรงวัดจ้านี่
ครับผม บาย
บายบายบาย